สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาคุณยายจันเนาะค่ะเนาะมาหาคุณยายจันได้ยินข่าวว่าคุณยายจันฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันดี ฝันเห็นผีผู้ที่ตายไปแล้ว ฝันเห็นผีผู้ที่ตายไปแล้ว งัวมาทับท้องเพิ่นมาทับท้องเพิ่น แล้วออกลูกมาเป็นโตคนเลยค่ะ ออกลูกมาเป็นโตคนยางของโยงเลยค่ะท่านผู้ชม เด็กน้อยนะก็โตงามงามโตงามงามสิเป็นเลขตัวใดกลับไปฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ กลับไปเบิ่งคลิปของคุณยายจันทร์พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยาย คุณยายฝันดีบ่ครับงวดนี้
โอ้ยก็ว่าพันดีล่ะ
โอ้ฝันว่าจังไดเนาะเว้าให้เบาแอมเราตรงกับ เอฟ ซี ฟังหนะครับ
ฝันว่าอันนอนก็ฝันว่าจะไปอยู่ตรงไห้ตรงหน้า
ตรงไห้ตรงหน้า
เออบ้านเนี่ยก็คนเนี่ยก็หลายหลายหน้าขางเที่ยง
อืม โอ้
บ้านนี้แม่ป้าก็แบบนอนง่วงง่วงแบบร่มทับเพิ่นก็ออกลูกลูกก็ย่างลูกคนย่างแต่ว่าแม่ป้าคนตายเลย
โอ้แม่ป้าตายแล้ว
เออตายแล้ว
งัวล้มทับเพิ่น
เออเพิ่นก็ตายอ่ะเอาเพิ่นมาเกี่ยวผัน
ล้มทับอีหลีนี่บ่ โอ้โอ้มาเกี่ยวฝัน
เออ
ครับครับครับ
วางก็ง่วงก็ร่มทับท้องเพิ่นลูกก็ย่างออกผู้ยิ่งงามงาม
โทษเด้อ เอฟ ซี ขอให้แย้งนะอันแม่ป้าที่ตายไปแล้วเนาะฝันว่าเรามีทอง
เออ
กับงัวล้มทับ
แม่น
โอ้อ่ะเว้าต่อครับ
ว่าร่มทับบานพระกออกลูกลูกก็ย่าง
ครับ
บางยายก็ย่างคือไปหาหน้าลูก
ครับ
คนก็หลายหลายคนก็หลาย
ครับครับครับ
คนในหน้าลูกข้างเที่ยง
โอ้เขามาเฮ็ดหยังล่ะครับ
อันก็ว่าเพิ่นแขกเขาเพิ่นสั่งอ่ะ
เฮ็ดบุญแจกข้าว
เออแขกเขาแขกเขาเกี่ยวนั่น
โอ้แขกครับลงแขก <laughs> อืมอืมลง
เออลงแขกเขาเกี่ยวเพิ่นนั่น
ลุงแขกเกี่ยวเขา
เออบ้านน่ะกับแม่ป้าเพิ่นบอกมาเกี่ยวกับแม่ใจงอเพิ่นบอกมาเพิ่นบอกม่าน
อืม ครับ
ง่วงน่ะแบบมักทับท้องแล้วแบบเล็กน้อยผักออกผู้หญิงงามงามยางออกจากท้องเพิ่นแม่
โอ้เป็นแม่ยิง
ออกออกจากท้องนะบ่คะ
ยิ่ง ออกจากท้องย่ายน่ะย่ายก็ผู้คนตายเอาเรามาเกี่ยว
ออกมาแล้วก็ย่างได้เลย
ย่างเลยเลย
โอ้คือแปลกแต่เนาะบาดนี้เนาะ
ก็จะคิดแปลว่าจะไหนแปลว่าสี่หนึ่งศูนย์ได้สั่งได้งอเล็กหน่อย
เด็กน้อยก็หนึ่งเนาะ
อืม
สี่มาแต่ไส
งัวกับสี่เด้
งัวสี่บ่คุณยาย
งัวก็สิชีตัวงอหีก็สิชีกี่งอว่าพูดถึง
ค่ะ
<laughs> นี่เป็นสี่บ่โอ้ขอโทษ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 นะครับเนาะ
อืม เออ
ก็เป็นสี่หนึ่งศูนย์ซั่นบ่
สี่หนึ่งศูนย์
โอ้ครับครับครับ
คนตายกับศูนย์
คนตายก็ศูนย์
ตายเป็นศูนย์
ตายก็ศูนย์แล้ว
อายุเราตายจักปีบาดนี่คนที่ตาย
โอ้ยจะจะคุยกับบ้านพ่อใหญ่เขาบังหูพี่นางเพิ่น
บ่โอ
อืม้
อ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไอ้พ่อใหญ่มากจังถามเบา
อืมแต่หูแต่อายุเพิ่นโอ้หูหูแต่แปลเป็นเลข
หู เออหูแต่ว่าเพิ่นมาแล้วก็ไม่ไงก็ไปไว้
อืม
ผันขึ้นว่า
ครับครับครับสี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์ก็ว่าสนะ
ครับ
ก็แค่นี้ล่ะ
ก็แค่นี้
แค่นี้
อืมก็เสด็จตื่นหูเมื่อขึ้นมา
เออก็เจอจึงหูมาขึ้นมา
อืมครับครับครับ ฝันเป็นจังไดอีกต่ออยู่บ่บาดนี้
บ่บ่ผันก็แล้วหูเมื่อก็ถ้าเกิดกูก็กิ้วยังภูเขา
โอ้ครับแนวแนวผู้เฒ่า
เออ
ฝันประมาณตอนจักทุ่ม
เอาก็ เนี่ยก็เฮารับสองถุ่มเนาะภูเขาเนาะผันต่อไปกับหูเมื่อกับกูก็แล้วตีหนึ่งตีสองนี่ละ
โอ้ ครับ โอ้ประมาณตีหนึ่งตีสอง
อืม
อืม
ฝันฝันช่วงตีหนึ่งตีสอง
ผันช่วงจังหวะคำแม่ ยายนอนตั้งแต่สองทุ่ม
ครับ
อ๋อ
ฝันแต่หัวค่ำเลย
เสด็จตื่นตีหนึ่งตีสอง
แมน ก็เจอกับลูกขึ้นกับบ่รับแล้วในภูเขา
ครับครับ บาดนี้ยายอายุจักปีคุณยายจันทร์อายุจักปีครับ
หกสิบหกโอ้อันหกเออไม่ละหกสิบหก
หกสิบหกปี
แมน
โอ้คุณยายจันทร์อายุหกสิบหกปีเนาะครับเนาะท่านผู้ชมมาถ้า เอฟ ซี ถามอายุของยาย ก็เลย บอก อัน งัวล้มทับท้อง
แมน
งัวแปลเป็นสี่
แมน
ท้องละบาดนี้
ท้องก็สิ ศูนย์ไปสั่นตัวเนาะ แล้วคนตาย
ท้อง อืมตายเนาะแต่เด็กน้อยบ่ตาย
อืม เล็กหน่อยว่าตายเล็กหน่อยยางโยงโยงงามเลยอีนั่น
อัน
อีลูกคนนั่น ผู้ยิ่ง
คุณยาย ครับครับเด็กน้อยนี่หนึ่ง
แมน
งัวนี่สี่
แมน
อัน คนตายนี่เป็นศูนย์
แมน
แปลเป็นหนึ่งสี่ศูนย์
แมน
อันเลขสองตัวมีบ่บาทนี่คุณยาย
โอ้ยฉันก็จะสิไปว่าจังไรแล้วบาง
เลขสองตัว
ก็ตัดหน้าตัดหลัง ดินก็ได้จ้ะ
ก็สิตัดเอาตีร้านตัดบางตี
อืม ครับ ศูนย์ก็สิมีมาอีกอยู่บ่เนาะ ว่าหันกับศูนย์สามนี่ไม่สี่ศูนย์ว่ะ
ก็บ่แน่เด้ค่ะ
เออมันก็บ่แน่มันก็
เนาะ
บ่แน่เด้ค่ะท่านผู้
บ่แน่
อืม
ชม
คืองวดบางหันนั่นล่ะบ่าวแอมก็ว่าโอ้ยบ่มักเด้เลขศูนย์สามแต่มาออกศูนย์สามซ้ำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสี่ศูนย์ของคุณยายจันทร์ก็เป็นไปได้
อืม
กันถ้าไผมักสองตัวก็ตัดหน้าตัดหลังกันเล่น
อืม
เด้อครับท่านผู้ชม กระลุ่มแขก
ตัด หนึ่งสี่สี่หนึ่งไปเห็นดีเนาะ
อืมครับ
ค่ะ
อืม
ครับครับ ตัดหนึ่งสี่
หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งครับ
อืม
ศูนย์ศูนย์สี่
อืม
แมน
แต่ก็เสียดายเด้เนาะบ่ฮู้จักอายุอันผีผู้ตายอะเนาะ
บ่ฮู้อายุเดี๋ยวพอใหญ่มาเพิ่นจึงฮู้ดอกพี่นางเพิ่น
โอ้ครับครับครับเดี๋ยวผมก็สิถามคุณตาเบิ่งอีกว่าอายุเท่าไหร่ก็หา เอฟ ซี เพิ่นถามมานะคุณยาย
อืม
ครับ
เดี๋ยวจักหน่อยแล้วก็มาดอก
ครับครับครับ
ก็ถามความฝันเราอีก
ฝัน ฝันอันนั้นเมื่อคืนนี่บ่คะฝัน
ฝันขึ้นเมื่อวาน
โอ
แต่เมื่อคืน้น่ะไม่ใหญ่บ่ฝัน
ขึ้นว่าน
ฝันคืนเมื่อวาน
อืม
เออฝันขึ้นเมื่อวานตัวจำได้
ครับ
อืม
เมื่อคืนน่ะยายบ่ฝัน
โอ
โอ้้
ถ้าอายุจำความฝันได้เนาะครับเนาะ
เออเมื่อวานก็แกกับอีหลาอยู่ตัวอิง
โอ้ครับ
แกเพิ่นฟังอยู่
โอ้แก่ความฝันนี่นะ
เออแกความฝันกับลูก
ครับครับครับ
อืม
บ่เคยฝันจักเทื่อบ่ครับแนวนี้
บ่บ่เคยฝันจักเทื่อ
อืม
เพิ่นตายได้หลายปีแล้วบ่คะ
ว่าบ่แม่นเพิ่นหาหกปีแล้วบ่เพิ่นตาย
อืม
อืม
ตายได้ห้าหกปีแล้วเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าเพิ่งมาฝันเกี่ยวบ่คะ
แม่นเพิ่งเอาเพิ่นมาเกี่ยวกับเอิ้นเพิ่นป้า
ครับ
อืม
เพราะว่าเมียของลูก
ครับโอ้
เพิ่นเป็นอ้ายพ่อใหญ่ในเฮือนโตนี่ในเฮือนเฮานี่
โอ้ โอ้ครับครับก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อครับหนึ่งสี่ศูนย์กับคุณยายจันเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะก็ขอขอบบุญ
อืม
อืม
ขอบคุณคุณยายจันได้หลายครับที่ให้แนวทางดีๆ
ค่ะเป็นดวงค่ะมันถูกเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เสี่ยงโชคไปเบิ่ง
เสี่ยงโชคไปเบิ่งงวดวันที่หนึ่งเมษายน
แม่น
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เด้อครับท่านผู้ชม
อืม เนี่ยมันก็บ่ทันฮอดวันที่หนึ่งเนาะค่ะมันฝันต่อไปอีกก็บ่
โอ้ปัญหาฝันต่อไปอีกเนาะครับเนาะ
อืมอืม
ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิมาถามคุณยายจันอีกคือเก่าล่ะครับ
อืม
ว่าสิฝันต่อหรือบ่ต่อแต่ตัวนี้ก็บ่เคยฝันจักเทื่อ
อืม อืม
ปัญหา เอฟ ซี มักเลขของคุณยายจันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะปัญหาฝันตรงกันหรือว่าได้เลขมาตรงกันกับคุณยาย
อืม
ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงความฝันลองเบิ่งนำกันครับบ่าวแอมเราตรงนี่ก็หาให้
อืม
เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางถ้ามักเลขนำกันก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งแต่บ่าวแอมนี่ก็สิลองซื้อเบิ่งอยู่ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่าวแอมมาหาไปฝาก เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ท่องมีสามดาวนำเด้อค่ะท่องมีสามดาวก็ขอบคุณ คุณยายจันที่หลายเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆนะคะขอบคุณค่ะคุณยายจันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คนจริงลูกแต่ละเว้ย
ค่ะเดี๋ยวท่องมีสามดาวก็จะเขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะเว้าเกี่ยวกับเลขตัวนี้คนกิ้งลูกบ่คะคุณ
แม่น
คุณยาย
คนจริงลูกแต่ละเว้ย
เลขที่ออกมาจากเนาะค่ะเนาะ
สิแม่นละคือคนจริงใจเป็นปุ่มขึ้น
โอ้นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณยายจันค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณยายจันคุณยายจันฝันเกี่ยวกับผีคนที่ตายไปแล้วเนาะค่ะเนาะตายได้ห้าหกปีแล้ว มาเข้าฝัน ฝันว่าท้อง ท้องแก่ท้องใหญ่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็งัวมาล้มทับ มาล้มทับ คลอดลูกออกมาเป็นคนยาง ยางได้เลยค่ะท่านผู้ชม ยางได้เลยยายจันกับ ตีเป็นเลขให้หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะท่านผู้ชมหนึ่งสี่ศูนย์ ตัดเลนกับสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่ศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ท่องมีสามดาวกับศิราท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮงเฮงรวยรวยๆ สวัสดีค่ะ